สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องอุ้มพาเพลินนะคะ นี่ค่ะเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเพื่อนของเรากันนั่นเองแทม
เขิน
ชื่ออะไรคะ
ทับทิม
ทับทิมเรียนคณะอะไรคะ
นิติศาสตร์ค่ะ
เห็นไหม อยู่ๆก็มีเพื่อนจะเป็นทนายความแล้วอะตัวเองยังเรียนไม่รู้เรื่องเลย
จะจบไหมเนี่ย
อ้าวคุณไม่จบเขาก็คงจะเละเลยอะทับทิม
เวลา
ทับทิมเรากำลังไปไหนกันฮะ
ไปบ้านย่าอุ้มค่ะ
เขาไม่มารับด้วย
<laughs>
ระหว่างทางก็คือต้องเดินไปนะฮะ ด้วยความที่
เออตอนเช้า
จะไปเที่ยวทั้งทีไม่สะดวกเลย อากาศเป็นไง เย็น
อากาศดี
และดูสิ่งที่อุ้มถือมาล่มออกมามันแดดร้อนมาก
เราต้องรับแสงตอนเช้า
ออกกำลังกายบ่อยๆใช่ปะเอาจริงถ่ายคลิปคนเดียวเหงาสนใจมาอยู่ช่องเดียวกับเราเปล่า <laughs> ล่าสุดหาเพื่อนร่วมช่องนะฮะ
ถ่ายอะไร
นานๆจะได้ถ่ายกับเพื่อนสักทีนี่ฮะ นี่นะฮะคือวัดทองทั่วนะครับ ทุกคนเป็นวัดที่
เชิญชวนเขามาเที่ยวสิ
ใช่ เป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆกับเมืองพะเนียด เมืองพะเนียดก็คือเมืองโบราณที่แบบอยู่มานานเป็นร้อยๆปีนะฮะ เป็นเมืองโบราณเก่าที่แบบมีซากหินที่ยังคง
<laughs>
ให้เราได้เห็นอยู่ พูดไปก็เหนื่อยไปเพราะใส่แมสนะครับทุกคน
มีความรู้
ใช่ แต่ถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs>
<laughs>
ดูดิ สวยมาก ทับทิมอะสวยมาก อีกนิดเดียว
ตอนเนี้ย
อีกนิดเดียวจะถึงแล้วนะฮะวับ
ถึงบ้านย่าอุ้มนะยังไม่ถึงทะเลนะ
<laughs> ยังไม่ได้ออกไปไหนเลย ไปแล้วฮะทุกคน เหนื่อย สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาดูทับทิมขายกล้วยกัน ทับทิมพอแยกออกไหม อันไหนคือกล้วยอะไร
กล้วยไข่
อันไหนกล้วยไข่เหรอ
เอ้ยกล้วยไข่อันนี้
อันนี้กล้วยไข่เหรอ
อะไรอ่ะ
แล้วอันเนี้ย
อะไรอ่ะ
อุ้มก็ไม่รู้
น้ำว้าเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน มันไม่ใช่ไข่เหรอ
ไข่มันต้องเป็นแบบนี้
กล้วยหอมเปล่า
อันนี้น้ำว้าหรือเปล่า
ไม่รู้ แต่ทับทิมดูกล้วยไข่เป็นใช่ไหม
กล้วยหอมคืออะไรอ่ะกล้วยไข่อร่อยตัวนี้เหมือนกล้วยในเซเว่นอ่ะ
อุ้มดูไม่เป็นเหมือนกัน นี่นะครับทุกคน
<laughs>
กล้วยหอมสองหวี นี่
อะไร
กล้วยหอมมั้ง กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า
อันนี้กล้วยน้ำว้าเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
กล้วยน้ำว้ามันจะคล้ายๆอันนี้แล้วมันจะใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
หรือว่าอันนี้กล้วยน้ำว้า แต่ปูบอกว่า
ไม่มันก็เหมือนกัน
โอเค เดี๋ยว
ตำปูปลาร้า
ตอนแรกว่าแบบเดินเดินมาแล้วจะแบบอุ๊ยแล้วไปโผล่ที่บ้านแพรเลยไปโผล่ที่รถแพรเลย เปล่าจ้ามานั่งขายของก่อนนะคะ <sighs> เศร้าสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงทะเลแล้วนะคะ คุณพิมพ์ นี่คุณพิมพ์นะฮะ
โอ้โหดำปีเลย
ไม่แดดไงเดี๋ยวอยู่ฝั่งนี้ให้ นี่ บรรยากาศ วันนี้เรามากับแก๊งเพื่อนสาวของดิฉันเองนะคะ เดี๋ยว
ไม่ได้เสียบปลั๊ก
เรา จะ ไปทะเลกันนะคะ เป็นไงพิมพ์วันนี้ สบาย หิวแล้วอะ
เดี๋ยวเขาเพิ่งกินข้าวมา
<laughs> เขายังไม่ได้กินเลย แต่ว่าเราจะอยู่ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงกี่โมงฮะ
โอ้เย็นมั้ง
เย็นเลยนะคะ
ถ้าเราไม่ไปที่อื่น
สวัสดีครับ คุณแคท วันนี้เรามาทะเลกันเป็นยังไงบ้างขอถามความรู้สึกหน่อยฮะเมารถ <laughs> เมารถก็มา นี่นะคะ ลมเย็นมาก ทุกคน ถ้าใครสนใจก็มาเที่ยวที่จันทบุรีได้เลยนะคะ ดูสิ สวยมาก น้ำใสมากทุกคน ความฟินนี้ โอ้ my god ได้ล้างแล้วได้เล่นอะไร นี่นะคะ พี่แพรนะคะ พี่แพร ปากแดงเลยกูปากแดงเลย สวยจริงๆนะคนเนี้ย ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน เออเขาบอก พี่พิมพ์คะ ถ้าอยากได้เบอร์พี่ต้องทำยังไง
ทำใจและยอมรับค่ะ
และตัวฉันคงทำได้แค่เพียงต้องยอมรับความจริง
พี่ฟ้าคะอยากจีบพี่ฟ้าต้องทำยังไงคะ
โอ้หน้าอย่างนี้มีคนจีบด้วยเหรอ
<laughs> โอเคนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเท่านี้ก่อนเนาะเนี่ยอยากไปเล่นบานาน่าโบ๊ทมากเลยทุกคน
ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวบอกเพื่อนถ้ารู้คือตอบได้เลย
ถ้ารู้คือตอบได้เลย
No good for me. 'Cause you're hot, then you're cold, you're yes, then you're no, you're in, then you're out, you're up, then you're down.